สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 7 เมษายน 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 6 กันก่อนเนาะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ 7 นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนผลแป๊บหนึ่ง 31208 รอบ VIP 892 ล่าง 03 มาดูผลกันนะคะสำหรับผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะ 095 ล่าง 19 นะคะ มาเฉพาะตัวเด่น 5 นะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่ 5 วิ่งรูดที่ 5 มา ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับนะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะ 312 ล่าง 34 นะคะ เด่นที่ 3 วิ่งรูดที่ 3 มา เด่นที่ 1 วิ่งรูดที่ 1 มานะคะ แต่ว่า 12 แอดไม่มีแอดให้ไปที่ 18 19 พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ให้ไปที่ 31 น่าจะเป็น 231 หน่อยเนาะยังจะได้นะคะสำหรับใน เดี๋ยวแอดเขียนผลผิด 947 อันนี้เป็น 947 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ ส่วนล่างนะคะ 34 วิ่งรูดที่ 3 มา ในรอบปกติ 312 ล่าง 08 แอดหลุดไปนะคะ ในรอบเฉพาะกิจแอดลืมเห็นมาใน 19 นะคะ มาใน 19 เนาะสำหรับในรอบ VIP ก็หลุดไปนะคะ มาเฉพาะตัวเด่น เด่นที่ 3 วิ่งรูดที่ 3 นะคะ วันนี้มาคู่เดียวนะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหน เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ สำหรับตัวที่แอดให้เป็นตัวเด่นในวันนี้นะคะก็คือ 4 เด่นวิ่งรูดนะคะ ให้ไปที่ 4 8 แล้วก็ 9 นะคะ แอดเน้นไปที่ 4 นะพี่ๆจ๋า <coughs> เน้นไปที่ 4 นะคะ มาดูกันว่า 4 แอดให้ไปตัวไหนกันบ้างนะคะ ตัวเด่นที่แอดคัดมาเนาะอันนี้ก็คือลุ้นได้4น้อยนะสำหรับ PPFC ที่มาใหม่นะคะ แอดให้ไปที่ 40 นะคะ 42 83 85 นะคะ 93 98 นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่า จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับเด่นที่ 4 แอดเน้นไปที่ 40 นะคะ เด่นที่ 8 แอดเน้นไปที่ 85 เด่นที่ 9 แอดเน้นไปที่ 98 หรือ 68 นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ